แล้วก็ค่อยมาเก็บนำกัน นี่จ้ะ โอ้ย สวยมากๆเลย ขาวจั๊วะ นี่จ้า ผลงานของเฮามื้อนี้พ่อพี่น้องจ๋า นี่
โอ้ย
สวย นี่ ก่อนหน้านี้พี่ชาย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า พบกับช่องของน้องอิ๋วอีกแล้ว มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะเก็บเห็ดกันอีกแล้วพุ้นนะ เต็มเลย นี่จ้ะ พี่ชายน้องอิ๋วเพิ่นทำงานอยู่นี่ เพิ่นเป็นคนเจอบอกน้องอิ๋วมาเก็บเห็ด โอ้ย
แม่น เบิ่ง บานเต็มโพนเลย
แต่ว่าบานแล้วพ่อแม่พี่น้อง
แม่นๆ
ขาวเต็มเลย เหมือนดงดอกไม้เลย โอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง แบบนี้เลยจ้า สวยมาก นี่นี่นี่ อยู่ในป่าเบิ่งจ้ะ นี่ มาเจอกันช้าไปหน่อย แต่ว่าก็เป็นบานที่สวย
แม่นครับผม
มาก็มาเก็บกัน
นี่ขาวเต็มป่องเลย
แพนปันพ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยพาพี่น้องเปิด แล้วก็ค่อยมาเก็บนำกัน นี่จ้ะ โอ้ย สวยมากๆเลย ขาวจั๊วะเลย เอาพี่ฟิล์มเปิดบัดนี้
โอเค
เดี๋ยวค่อยพาพี่น้องเก็บนำกัน เปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า พี่น้องจ๋า บ่ค่อยหลาย แต่ว่าดอกสวยมากๆ นี่ เหมือนดอกไม้เลย นี่จ้ะ นี่จ้ะ ขาวเต็มไปหมดเลยพ่อพี่น้องจ๋า มา เอามาลุยกันเลย อันนี้ดอกบานน้องอิ๋วสิบ่ได้เอาขาลึกเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เฮาสิเอาสับเอาเลย อุ๊ย ถอดได้
ถอดได้
แต่ที่จริงอ่ะบ่อยากเอาขาลึกเลยพ่อพี่น้องจ๋า เอาถอดได้ก็ถอดเอาก็แล้วกัน ลุยเลยจ้า อ้าว <laughs> ถอดได้เป็นบางดอกหรือเปล่า
สับเอาขาเลย
นี่ อู้ ดอกสวยมาก
แม่นแม่น
อ่ะ เฮาสิมาสับเอาเลยเด้อจ้า น้องอิ๋วบ่อยากเอาขายาวเกิน โอ้ย นี่จ้ะ แบบนี้แหละแกงแซ่บเด้อเอาไปแกงเลียง โอ้ ป๊าดดอกนี้คือใหญ่คักแท้พี่ฟิล์ม
ปาโถ
อุ้ย
อุ้ย
นี่จ้ะ ดอกนี้ ใหญ่มาก หุ่นเบิ่งเทียบกับมือน้องอิ๋ว โอ้ย ลุงกับป้าน้องอิ๋วทำงานอยู่นี่เพิ่นเจอพ่อแม่พี่น้อง เป็นบานสวยเนาะถ้ามาเจอช้ากว่านี้เอ้ยเพิ่นสิเสียใจ ดอกนี้เป็นคันลมเลย ดอกใดจุ่มก็สิงัดลึกหน่อยแต่ถ้าดอกใดบานเราก็สิสับเอาเลย โอ้ หน่วยหยังล่ะนี่หน่วยเป็ดของจริงไข่เป็ด อยู่นี่ก็คือเป็นชั้นเป็นชั้น ในตะกร้าก็คือสวย ดอกบาน
เพราะว่าดอกบาน
สับเลย นี่ดอกจูม <laughs> ถอดได้ ดอกใหญ่มาก ดอกนี้ เป็นจูมที่ใหญ่มาก อลังการ แดดส่อง กาเป็นก็คือ เต็ม มา กลุ่มสุดท้ายพูดไปเอาดอกเดียวพุ่งก่อน อันนี้เปื่อยหมดละ นี่ดิ อันนี้มีอีกหมู่นึงอยู่ด้วยจ้ะ กูอยู่ทางกู ออกไล่หลาย หมดเลย ตอนนี้ก็คือ เต็มตะกร้าน้องอิ๋ววางจังไหนของน้องอิ๋วนี่ เต็มตะกร้าเบิ่งจ้ะนี่ยังบ่หมดเด้อค่ะพี่น้องจ้ะยังบ่ทันได้หมดยังมีอีกอยู่ตรงนู้น
ยังมีอีก
เดี๋ยว อยู่ตรงนู้นบ้านเหมือนกัน มันไส้เดียวกันเนาะ ไปเบิ่ง <laughs> แตนอัดหลาดเลย อยู่ในป่าหญ้าเหมือนเดิมตะกร้าก็เต็ม
อา
ตะกร้าก็เต็มแล้วเหมือนกัน
โอ้ยดอกใหญ่อยู่นี่
ไงคือกันพี่ฟังพี่ น้ำพูนพี่จ้ะ หมู่ที่สอง อุ้ยเอาเปิดไปสิเปิดไป นี่แม่นมืดอีกจ้ะ
น่ะ
นี่ นี่ละทางพี่ข้างในพี่ เยอะเหมือนเดิม โอ้ย มันต้องติดแน่ๆเลย เอ้าเดี๋ยวน้องอิ๋วสิเปิดคร่าวๆก่อนก็แล้วกันเพราะว่า มันยกขึ้นบ่ได้พี่ฟิล์มมันติด
แม่นๆ
ดอกมันสีมุ่น ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ไปเก็บตื้อกันอยู่
มาเลี้ยงที่จริงมันต้องมาสำเร็จค่ะจริงแต่บ้านเลี้ยง
ฝนตกใส่
ไม่ได้ไปเลาะอีก ไม่คืนมาจะไม่ได้ไปแล้วเนาะ เปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง หมูนี่กาบน้อยหนาหมูที่แล้วนะเยอะเหมือนเดิมเลยคุณ จ้ะเยอะเหมือนเดิม <laughs> เยอะเหมือนเดิมฟังดีๆเด้เยอะเหมือนเดิม
ตื่มกัน เยอะคือเก่าหลายคือเก่า
นี่จ้ะ เอาเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิพาพี่น้องอัน
งัดทั้งงัด
งัดคือเก่า บ่พอได้งัดไปไหนพี่น้องจ้ะเสียบ
มันงัดดอกเสียบเอาเลย
เสียบเอาเสียบเอาเลยเสียบเอาเสียบเอาบ่ <laughs> นี่จ้ะ หมูที่สองเปิดเรียบร้อย ดอกหันหมูที่แล้วสวยกว่าเนาะ
นี่ครับ
ยังว่าแหละดอกนี้เพิ่นถูกทับพี่น้องสังเกตเบิ่งนี่ ลามลงมาพี่เลยมาพี่ฟิล์มมาลุยกันเลยจ้า
มา
ตะกร้าก็คือ เต็มเรียบร้อย
อันเนี้ย
ในตะกร้าอีกหมู่นึงเขาเก็บเต็มเรียบร้อยค่ะพี่น้องจ้า
แมน
อยู่ก็เลยเอาใบตองมาลองมาต่ออีกหมู่นึง มา
ลุยกันเลยครับ
จ้า ลุยเลยเอา เป็นยังให้เป็นเชื้อเบิ่งจ้าดอกอุ้ย อยากอยู่สิตั้งไว้ก่อนเด้อพ่อพี่น้องเอาใบตองมาลอง
พึ่งแดดพึ่งแดด
ตะกร้าเต็ม เอาตะกร้าก็ให้เสร็จเต็มเต็มคักๆซะก่อนจ้ะ แดดก็ร้อน โอ้โหนี่มันทุ่งดอกเห็ด บ่แม่นทุ่งดอกไม้เด้ เอ้าพี่ฟิล์ม
อุ้ยหลุด
มันเป็นจังใดก็บ่รู้
ดอกคุณอ่อนบ่
ดอกมันเริ่มหยับ <laughs> รุดมันแล้ว
<laughs> ดอกคุณอ่อน
มันเปื่อยๆแล้วแต่ว่ามันแข็งเด้แต่ว่าเป็นอย่างมันคือหักแบบนี้
ถึงน้ำ นี่น้ำเอาคือเก่า
เอาคือเก่า
ดอกหักดอก
แบบยามแกงก็เอาไปหักดอกคือเก่าแหละเอาไปตัดคือเก่า
หักเอาเบิด นี่ แต่คือเก่า
โอ้ยดอกเต็มไม้เต็มมือ ไปทางใดก่อน
นี่
หนึ่ง
มาเลย
เป็นดู เดี๋ยว เฮ็ดมาเฮ็ดมา อ้าว
ดอกฮัก
เด็ดเอาเลยปะ
เห็นดึงเอาเลย
ดินมันเหนียว ดึงเอาเลย เหลื่อมเนี่ยพี่ฟิ
เหลื่อมเดี๋ยวพี่ไปจิ้มหน้าจอเอาครับ
เบิ่งเอาเด้อ เพราะว่ามัน
สะท้อนครับเดด สีขาวจั๊วเลย
เอ้า ดอกก็เป็นจังซี่อ่ะ ไปทางนี้ ดอกบานก็คือดึงเอาเลย เอ้า เบิ่งจ้ะ ดูสิ จักสิเต็มตะกร้าจักสิเต็มใบตอง ไป ขามันเป็นหนอนหมดนี่เขาจับนิดจับหน่อยก็คือมีแต่นอนมีแต่ หักจ้ะ เบิ่งดอกนี่ เปื่อย
ได้แล้ว
โดนทับอยู่ในนี้ อ่ะวันนี้กลุ่มสุดท้าย สามดอกพอแจ่วเลย เอาไปแจ่วกระแซบได้นี่ เห็ดโคนหลวง หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือเห็ดปวกขาว นี่จ้ะ เหลือมมาก
มาก
ๆบึก เต็มใบตองเต็มตะกร้าเพิ่นจ้ะ นี่จ้าผลงานของเฮามื้อนี้พ่อพี่น้องจ๋า นี่
โอ
โอ้
้
สวย
ย
นี่ตอนหน้านี้พี่ชายน้องอิ๋วเพิ่นเก็บไว้นี่แม่นเบิด นี่จ้ะ งามแฮง อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะจ้าพ่อพี่น้องเดี๋ยวน้องอิ๋วใส่ เรียงไว้ก่อน เพราะว่า เดี๋ยวสิไปหากันต่อเนาะ
แม่นครับสิพากันไปเลาะต่อ
จ้าเอาคลิปนี้พี่ฟิล์มลาพ่อพี่น้องเลยจ้า
เอาครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วพี่ฟิล์มและก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปนำเด้อครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า